โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีคนที่ติดตามผมนะครับ ผมอเล็กธนาวุฒิสอสันจากช่องเที่ยวทั่วไทย by อเล็กนะครับ โอเค อ่า วันนี้เรามานั่งอยู่ท้ายรถกันทำไมครับผม โอเค ก็เรามานั่งอยู่ท้ายรถเนาะ ก็น่าจะพอจะนึกออกนะครับว่าเราจะมาทำอะไรที่ท้ายรถกันนะครับ โอเค อ่า ก็คือ อย่างนี้นะครับ อ่า ก็คือรถผมใช้มาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วเนาะ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ นั่นแหละ ทีเนี้ย ผมก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ของผมเป็น อ่า ผมลืมบอกไปเนาะ ของผมเป็นเอเวอเรสต์นะครับ โบเดี่ยวนะครับ ขับสองนะครับ อ่า โบเดี่ยวขับสองนะครับ ก็คือปกติแล้วอ่ะเขาจะให้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อ่า อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กิโลเนาะ อ่า หรือว่า หนึ่งแสน ก็แล้วแต่ใครจะลากนะครับผม ประมาณ แปดหมื่น นี่แหละ เออ กำลัง กำลังดี ก็คืออย่างนี้ครับ ผมก็เป็นคนรักรถเนาะ ผมก็เลย เอ่อ มีความรู้สึกอยาก อยากจะเปลี่ยนเร็วหน่อย แล้วก็จะได้ จะได้รู้สึกว่า เออ รถเราได้รับการดูแลที่เพียงพอและพอเพียงนะครับ <laughs> เออ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายจริงๆมันก็ไม่ยากเนาะ หลายๆคนอาจจะยังไม่มีความรู้นะครับ คนที่ยังไม่มีความ ความรู้ก็มามา เดี๋ยวผม แนะนำแล้วก็บอกวิธีเนาะ อ่า ก็ไม่ยากหรอกวิธีการเปลี่ยนนะครับ มันก็มีน็อตนะครับ ให้คลายออกก็คือน็อตที่เรียกว่าเป็น อ่า รูเดรน รูเดรนนะครับ ก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเอาไว้ทิ้งนะครับ แล้วก็รูเติม รูเติมมันจะอยู่ด้านบนนะครับ รูเดรนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายทิ้งอ่ะจะอยู่ด้านล่าง ส่วน ส่วน อ่า อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็นี่ไงครับ ก็จะเป็นหัวน็อตแบบนี้นะครับ หัวน็อตสี่เหลี่ยมนะครับ แบบเนี้ย อ่า เราก็ไปซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเนาะ อ่า ปึ๊บ อ่า แยกออกมาแล้วครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่า เราก็ไปซื้อมานะครับ อ่า ส่วนแม่แรงเราก็ไปซื้อมาครับ <laughs> ถ้าว่ามันจุกจิกหลายอย่างก็ไปที่ร้านไปที่อู่ได้เลยครับ <laughs> ให้เขาทำให้แป๊บเดียวเสร็จครับ ไม่ต้องมา เออ ยุ่งยากเสียเวลานะครับ อันนี้ก็เรียกว่า ผมก็อยากจะมาแบ่งปันเนาะ ก็เลยบอก อ่า เพื่อนๆ อ่า น้าๆ เออ บอกน้าๆ เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ แล้วก็คนที่ติดตามผมเนาะ โอเค เวลาประกอบใส่ก็กด กดนะครับ แล้วก็ อ่า เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปง่ายๆเลยครับ นี่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็เลยจะดำๆเลอะๆมือหน่อย นะครับ ก็คือ ใต้รถเราเนี่ย มันจะโหลดโหลดต่ำๆหน่อยเนาะ วิธีการ เอ่อนำน้ำมันเฟืองท้ายอ่ะ ไปใส่ง่ายๆนะครับ เราแค่ <coughs> ถอดยางยางอะไหล่ออก ถอดยางอะไหล่ออก แล้วก็ยกแม่แรง อ่า ยกท้ายรถขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแพนกล้องมาให้ดู เนี่ยครับเราก็ถอดยางอะไหล่แบบเนี้ย อ่าถอดยางอะไหล่ออกมานะครับ หลายคนอาจจะยังยังเอ่อไม่ ถอดไม่เป็นเนาะ ก็ง่ายๆครับมันจะมีสายโยง สายโยงที่ว่าเป็นตัวแขวน ล้ออะไหล่เนาะ เราก็แค่เอียงเอียงมันให้ออกออกจากรูเนี่ยเนี่ยรูเนี่ย เนี่ยครับ เราก็แค่แค่เอียงมันให้ออกจากรูนี้ได้มันก็ จะจะหลุดออกมาง่ายๆเลยครับ แค่เอียง เวลาจะใส่กลับแล้วก็สอดลงไปในรูนี้แหละ แล้วก็มันก็จะจะเป็นแนวนอนอัตโนมัติของมันเนาะ นะครับมันก็จะจะเอ่อค้างได้แล้วก็ดึงได้ รัดได้นะครับตัวนี้เราก็เอาออกมาก่อนมันจะได้ อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายได้ง่ายนะครับก็คือผมจะ ใช้วิธีแบบที่เรียกว่าก็คือ เอ่อเติมเอาแบบธรรมดาเนาะ เติมใส่กลวยธรรมดาเนาะมันก็มีหลายวิธีก็คือใช้ปั๊มลม อ่าปั๊มลมเติมนะครับหรือว่าเป็นปั๊มเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับสีเหลืองๆ ที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอ เอ่ออันก่อนๆเนาะเกี่ยวกับวิธีการ ดูดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับตัวนั้นแหละก็ลองไปหาซื้อมาไว้นะครับ แต่ว่าเราต้องต้องมีแบตด้วยนะวันนี้แบตผมมันหมดผมก็เลยต้องเติมแบบธรรมดา เนี่ยครับผมก็เลยต้องเติมแบบธรรมดาเนี่ยใส่กรวยแบบเนี้ยแล้วก็สายยางยัดเข้าไปในรูเติมน้ำมันเฟืองท้าย ก็เทใส่ง่ายๆครับแต่ว่าเราต้องเอายางอะไรออกมาก่อนมันจะได้สะดวกมือแล้วก็ไม่เกะกะไม่บังทางของเราเนาะ อ่าโอเคอุปกรณ์ก็มี ไม่กี่อย่างหรอกครับ จริงๆ อ่าง่ายสุดนะครับ ง่ายสุดเลยก็คือตัวนี้แหละ <laughs> เป็นปั๊มดูดเอ่อไว้สำหรับดูดอ่าน้ำมันเกียร์เข้าเข้าหน้ารถเนาะเข้าเครื่องนั่นแหละเอ่อเข้าน้ำมันเกียร์นั่นแหละ หรือว่าเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็เป็นตัวนี้แหละ ทีนี้แบตผมมันหมดผมก็เลยต้องใช้แบบวิธีแบบเมนวลบ้านๆหน่อย <laughs> ก็คือเติมแบบโดดๆเลย ไม่ต้องใช้ปั๊มดูดแบบเนี้ย เออแบตผมมันหมดไงเดี๋ยว หาเวลาไปซื้อก่อน ก็อุปกรณ์นะอันนี้ก็คือแบบรวดเร็วเนาะแบบรวดเร็ว สมาชิกหรือว่าน้าๆก็ค่อยไปหาซื้อ มาเติมเอาเนาะมันเติมไม่ยากหรอกน็อตแค่สองตัวเอง นะครับแล้วก็คลายน็อตออก แล้วก็รอประมาณห้านาทีให้น้ำมันเฟืองท้ายมันหยดออกเยอะๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปใหม่ส่วนใครจะเติมหัวเชื้อ น้ำมันเฟืองท้ายอะไร ก็สุดตามแต่ เราจะเติมเข้าไปนะครับเพื่อดูแลรักษารถยนต์ของเราเนาะโอเคอย่ารอช้ากันเลยครับเราไปเติมกันเลยครับ ส่วนตัวแม่แรงนี้นะครับเราก็ไปหา ซื้อมานะครับซื้อมาไว้ที่บ้านก็ได้เผื่อเราได้ได้เปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไหล่ หรือว่าเอ่อ service ตรงไหนนะครับเราก็ไปซื้อมานะครับหรือว่าถ้ามันยุ่งยากเกินไปเราก็ไปที่อู่หรือว่าศูนย์บริการได้เลย ครับมันจะได้ไม่ยุ่งยากเนาะจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ผมก็มีเวลาหน่อยผมก็เลยทำเองนะครับผม เราก็แค่โยกตัวนี้แหละโยกขึ้นโยกขึ้นอ่า วิธีการก็ง่ายๆครับวิธีการเราก็เอาตัวแม่แรงอ่ะตรงหัวมันอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมแพนกล้องไปข้างใต้ให้ดู เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่า เราก็เอาไปดันไว้นี้ผมยังไม่ได้กดไม่ได้ยกนะ เราก็เอาไปดันไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็โยก โยกตัวนี้อะครับ มันจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ อ่า โยก อ่า โยกอ่าเห็นไหม รู้สึกว่า รถมันถูกยกขึ้นแล้ว แต่ว่ามันจะหนักๆหน่อยนะ รถเรามันเป็น เอส ยู วี เนาะ โอ้หนักมากเลยครับ อ๋อ อ่ะขออนุญาตทำสองมือ โอเค น่าจะ น่าจะสูงได้ที่แล้วครับล้อลอยแล้ว ล้อลอยแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เอาล้ออะไหล่มาดันไว้ตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย <coughs> เอาล้อมาดันไว้ตรงตรงเอ่อ แชสซีมันนะครับเพื่อความปลอดภัย ถอดออกมาครับแล้วก็เอาไปหมุน เอาไปหมุนน็อตเฟืองท้ายครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็จะออกมา ออกมาแล้วครับ ก็ง่ายๆนะครับก็คือ เราหมุน เราหมุนน็อตเอ่อเติมน้ำมันเฟืองท้ายก่อนนะครับเพื่อ เพื่อไล่อากาศให้อากาศมันเข้าไปมันจะได้ เอ่อน้ำมันมันจะได้ไหลออกมาหมดนะครับ เราค่อยถอดเอ่อ น็อตรูเดนนะครับรูถ่าย น้ำมันทิ้ง สามหมื่นกว่ากิโล ผมรู้สึกว่าน้ำมันมันยังใสดีนะครับ หรือว่าผมรีบเปลี่ยนเร็วไปหน่อย แต่ก็ช่างเถอะครับ เรารักรถของเราเนาะเราเปลี่ยนเร็ว อืมรถจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อนี่ไงสนิม โอ้สนิมเยอะเลยครับ สนิมแล้วก็พวก เศษเหล็กไม่ใช่สนิม <laughs> พูดผิดครับเศษเหล็กเยอะเลยครับติดเต็มเลย แล้วก็น้ำมันเบนซินมาล้าง